โอปอลสุชาติพลาดมง Miss Universe 2024 แต่คว้าใจคนไทยทั้งประเทศ โอปอลสุชาติช่วงศรีตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe 2024 ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่แม้จะไม่ได้รับมงกุฎแต่การแสดงออกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจและความสง่างามตลอดการประกวดทำให้เธอได้รับความชื่นชมอย่างล้นหลามจากคนไทยไม่เพียงแต่ความสามารถความสวยงามแต่ทัศนคติที่ดีและการวางตัวที่เหมาะสมทำให้เธอเป็นที่รักของคนไทยอย่างแท้จริงตลอดการประกวดโอปอลแสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวของตัวเองความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายแม้จะไม่ได้รับมงกุฎแต่โอปอลก็ได้รับชัยชนะในใจของคนไทยไปแล้วและนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดการเดินทางสู่เวทีระดับโลกของเธอถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและความอดทนของผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่กล้าที่จะก้าวไปสู่ความฝันและต่อสู้เพื่อความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจอย่างไม่ย่อท้อ หัวข้อประเด็นที่ 1 ความอบอุ่นจากครอบครัวและกำลังใจจากแฟนๆหลังจากการประกาศผลโอปอลได้รับกำลังใจอันอบอุ่นจากคุณแม่สุพัตราที่รีบเข้าไปคลุมเสื้อให้ลูกสาวและแม่ปุ้ยประยาพรที่โผล่เข้ากอดภาพแห่งความรักและความเข้าใจนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของครอบครัวและการสนับสนุนอย่างไม่ลืมหลืมตาความรักและกำลังใจจากครอบครัวเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันให้โอปอลก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและมุ่งมั่นสู่เป้าหมายนอกจากนี้ยังมีแฟนๆชาวเม็กซิโกจำนวนมากที่ขอถ่ายรูปและเรียกชื่อโอปอลแสดงให้เห็นถึงความนิยมและการยอมรับจากแฟนๆทั่วโลกแม้ว่าจะไม่ได้รับมงกุฎแต่ความรักและการสนับสนุน จากครอบครัวและแฟนๆก็เป็นรางวัลที่ล้ำค่าสำหรับโอปอลและเป็นพลังที่สำคัญที่จะช่วยให้เธอประสบความสำเร็จในอนาคต หัวข้อประเด็นที่ 2 มงอยู่ในนี้คำพูดทัดใจที่สะเทือนอารมณ์ ในคลิปวิดีโอมีช่วงหนึ่งที่โอปอลพูดว่ามงอยู่ในนี้พร้อมกับชี้ไปที่หัวใจคำพูดสั้นๆแต่ทรงพลังนี้ทำให้หลายคนถึงกับน้ำตาไหลมันสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความมั่นใจในตัวเองของโอปอลแม้จะไม่ได้รับมงกุฎแต่เธอก็ยังคงมีความสุขและภาคภูมิใจในตัวเองมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่เป็นการแสดงออกถึงความไม่ยึดติดกับผลการประกวดและการยอมรับในตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายกย่องและเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่บางคนมองว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงการวางแผนล่วงหน้าเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองอย่างไรก็ตาม คำพูดนี้ได้สร้างความประทับใจและความซาบซึ้งให้กับผู้คนจำนวนมากและทำให้โอปอลได้รับความชื่นชมและการยอมรับอย่างกว้างขวาง ประเด็นอื่นๆการเตรียมตัวและความพร้อมของโอปอล โอปอลได้เตรียมตัวอย่างหนักเพื่อการประกวด Miss Universe 2024 เธอได้ฝึกฝนทักษะต่างๆอย่างเต็มที่ทั้งการเดินการพูดการตอบคำถามและการวางตัวความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของเธอเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากทุกคนมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าการเตรียมตัวที่หนักหน่วงและการแสดงออกที่ดีตลอดการประกวดเป็นตัวบ่งชี้ถึงความพร้อมและความตั้งใจของโอปอลที่ต้องการคว้ามงกุฎมาครองให้ได้แต่บางส่วนก็มองว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการสร้างภาพลักษณ์และสร้างกระแสให้กับตัวเอง สรุป แม้จะพลาดมงกุฎแต่โอปอลสุชาติได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอคือตัวแทนประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบความมุ่งมั่นความพยายามและความเข้มแข็งของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยและผู้คนทั่วโลกความรักและกำลังใจจากครอบครัวและแฟนๆเป็นรางวัลที่ล้ำค่าและเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันให้เธอก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต